สวัสดีครับ Rungroj ISUZU ครับ วันนี้มารีวิวรถพร้อมส่งมอบลูกค้าวันพรุ่งนี้นะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับเป็น Highlander เกรด Z นะครับเกียร์ธรรมดาของคุณบุญยฤทธิ์นะครับ วันพรุ่งนี้ส่งมอบพร้อมนะครับ สิบโมงครึ่งตามฤกษ์ลูกค้านะครับ คันนี้นะครับตกแต่งเพิ่มเติมนะครับ เป็นฟิล์มไฮคูลนะครับบานหน้า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ รอบคัน หกสิบเปอร์เซ็นต์ พร้อมกันศาสตร์นะครับ กันสนิมพ่นเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราไปเติมน้ำมันให้อีกครั้งหนึ่งนะครับ สำหรับรุ่นนี้นะครับ สี่ประตูทุกรุ่นนะครับ ดาว ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ผ่อน สี่ ปี ลูกค้ารับดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับ ไม่มีดอกเบี้ยนะครับ ฟรีดอกเบี้ยเลย เช่นกันนะครับ คันนี้ เลือกแคมเปญนี้นะครับ ดาว ยี่สิบห้า